มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปัทมายำกุ้งอีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ส้มผัก
เบียร์
แกล้มเบียร์
มาเด้อ
สุดยอดพี่น้อง มา มากินนำกัน แซ่บ ทั้งกินทั้งไห้ไปนำปัทมา มาเด้อ มาเด้อ ยำกุ้งสดพี่น้อง อยู่ติดทะเลก็สิกินหยังก็สิกินยำ แซ่บ กินยำกุ้งสดนำกัน เพราะมันช่วงโควิด กินยำหลายๆ
นี่ปลาไหม
ยำมันจะมีหอมใหญ่ มันจะมีหัวหอมเนาะ มันสิล้างลำไส้เฮา
Then you กิน For me.
เพื่อสุขภาพเจ้าของพร้อม กินเบียร์ แซ่บ
ครับ
Yeah, okay.
แต่มาก็สิกินไปนำ
What?
อยู่เนี่ย
I've only worked for 10 minutes.
คุยไปนำพี่น้อง
What the fuck?
เสร็จเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ
If I was their boss, they would not like me as their boss. They would not like me. No, they wouldn't like me.
โควิดนี่มันน่ากลัวพี่น้อง กินแล้วป้องกันเจ้าของไว้ก่อน สู้ๆ เฮาสิผ่านไปนำกัน
เผ็ด
ฮักและคิดถึงทุกๆคนเด้อ